หนุ่มแคน อติรุจขอถอนจากผู้ประกาศข่าวแล้วล่ะค่ะ โพสต์อำลาปิดฉากรายการ หนุ่มแคน อติรุจโพสต์อำลาปิดฉากรายการเป็นรายการข่าวที่มียาวนาน สิบ กว่าปีค่ะ แต่ล่าสุดต้องอำลาหน้าจอแล้วสำหรับรายการข่าววันใหม่ทางช่อง สาม หนึ่งในผู้ประกาศข่าวอย่างแคน อติรุจโพสต์คลิปอำลารายการโดยมีการร่วมร้องเพลงด้วยรักและผูกพันของเบิร์ดธงชัยกับผู้ประกาศข่าวอีกสองคนหนุ่มแคนยังได้เขียนข้อความความรู้สึกไว้อย่างมากมายค่ะ กับการที่ได้ร่วมงานในครั้งนี้ได้บอกว่าใจหายเหมือนกัน แต่ก็ต้องถึงเวลาอำลารายการข่าววันใหม่วันที่ออกอากาศวันสุดท้ายแล้ว ขอบคุณทีมงานทุกคนที่นอนดึกมากๆ น่าจะเป็นทีมงานข่าวที่ทำงานกะดึกที่สุดแล้ว ได้เวลาแยกย้ายแล้วครับ โชคดีนะครับทุกท่าน ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ให้แคนได้มาอ่านข่าว วันใหม่ได้อ่านกับพี่อิฟที่แคนสบายใจ แล้วเชื่อใจมากๆในการทำรายการร่วมกัน เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่สาวที่น่ารักมากๆ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่นอนดึกติดตามกันนะครับ หลังจากนี้จะไปทำงานในส่วนไหนต่อไว้จะมาอัปเดตในช่วงเวลาต่อไป งานนี้ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและทีมงานด้วยค่ะ